รูปหรือคลิป
ท่านผู้ชมคะ ขณะนี้ดิฉันกำลังอยู่บนถนนสายบายพาสในอำเภอพระธาตุพนมนะคะ และขณะนี้มีสาวน้อยผู้หนึ่งนะคะกำลังรอรถด้วยความกระวนกระวายนะคะ และสาวน้อยผู้นั้นหน้ามันมากนะคะ และสาวน้อยผู้นั้นก็ทำการเช็ดหน้าสิคะเช็ดหน้ามันสิคะหน้ามันใช่ไหมคะ สาวน้อยผู้นั้น ถกหีถกกระโปรงตัวเองมาเช็ดหนังหี และตอนนี้ สาวน้อยผู้นั้นกำลังจะล่อเด็กอยู่นะคะ เด็กกำลังเดินมานะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วเอาตังค์
เทนเทนไปซื้อมันแก้วหน่อยเทน ไปซื้อมันแก้วด้วยฮะ
เด็กกำลังเดินมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ กำลังล่อเด็กอยู่นะคะ เด็กกำลัง
เทนไปซื้อมันแก้ว
เด็กกำลังเลอยู่นะคะ เด็กกลัวนะคะ
พี่อาร์ตประคำน้อยมาพี่รถอยู่พี่ที่เมืองอุดรน่ะ
ไปพี่EKaiเอาต่อ ท่านผู้ชมค่ะดิฉันขำมาก
อะไรไม่รู้อะ
กำลังตะมอยเด็กอยู่นะคะท่านผู้ชม
มึงยกมาแน่มึงยกมาแน่ ลบมาอีกเลยได้ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาตังค์บอกแล้ว บอกสิ
อุ้ยแล้วเขาลายทุกคนเลย
เด็ก เด็กเด็กลังเล เด็กลังเลอยู่นะคะท่านผู้ชม เร็วเอาให้ได้ ไป เอาตังค์โปรยเลย
ไม้ไม่ดีก็ต้องมาไม้นี้นะคะเจ๊
โอเคเร็ว กำลัง
มาเด้
เฮ้ยออกไปอีนี่หล่อนไปหลบเลยเดี๋ยวผู้ชายกลัวเออ
เออ
ใช่หล่อน
กลัวอะไร
ไปแล้วแล้วแล้วไปแล้ว EKai ตาม ไปแล้วไปแล้ว ตำรวจ
ไอ้ดำ
ไก่เอ้ย โอ้ย ประสาท
เอาตังค์โปรยแล้ว เอา ตาม เร็ว ไปตาม
พอแล้วใช่ไหม การแสดงจบสิ้นแล้วใช่ไหม อย่า
ท่านผู้ชมขา ก็สรุปว่าเด็กลังเลอยู่นะคะแต่ตอนนี้เด็กไปเดินรอในที่มืดแล้วนะคะขณะนี้ดิฉันจะตามไปติดตามสถานการณ์ต่อนะคะว่าท้ายที่สุดแล้ว เราจะได้
เหตุการณ์เป็นยังไง
<laughs> เด็ก มากินหรือเปล่านะคะก่อนกลับบ้านเพราะว่าวันนี้ดิฉันเพิ่งได้แค่ไม้เดียวค่ะเป็นไม้เดิมค่ะแต่อร่อยมากค่ะเพราะปกติแล้วจะได้โดยเฉลี่ยวันละ3ไม้นะคะวันนี้เพิ่งได้ไม้เดียวค่ะถ้าได้เด็กอีก2คนก็จะครบ3ไม้ตาม สถิติที่กำหนดไว้นะคะเดี๋ยวขอติดตามสถานการณ์ก่อนนะคะ
เธอต้องบอกว่าต้องพึ่งฉันด้วยนะความสวย
โอเคค่ะจบข่าว ไปEKai เร็วเด็กมันลังเลอยู่ไป
ไปแม็กไปน้ำกันนะ เดี๋ยวอีพอเสียเห็ดคนพันมึงจะรู้มึงจะ
มาแล้ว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  ไปแล้ว มันอายคนอยู่นะไปเดิน
ไปทางนู้น
ไปสิ
ไปจะอีแม็กไปน้ำกัน
ไม่หลอกกับฉันนี่แหละไป เดี๋ยวแม็กซี่ไปแล้วผู้ชายกลัว ไปเดิน ไป ไปแล้ว